เราใช้ โครงเตาเกรด A นะครับทุกอย่างก็ใช้เกรด A หมดนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วย ฝาปิดนะครับแล้วก็ลูกค้า ขอเป็น ขอเป็น เป็นเบ้าตาไก่นะ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตาขนมครกรุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดลำปางนะครับก็ได้ดูคลิป ก็สนใจเตาทำขนมครกนะครับเห็นงานของร้านตลาดไทยแก๊สแล้วทำแข็งแรงและก็ทนทานนะครับใช่ครับเราทำเราใช้โครงเตาเกรด A เลยครับโครงสแตนเลสเนี่ยนะครับ เราใช้ โครงเตาเกรด A นะครับทุกอย่างก็ใช้เกรด A หมดนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วย ฝาปิดนะครับแล้วก็ลูกค้า ขอเป็น ขอเป็น เป็นเบ้าตาไก่นะซึ่งเบ้าเนี่ยนะครับเราสามารถทางลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาตาไก่หรือเบ้าที่มีน้ำหนักเบาเพื่อไว้สำหรับร่อนนะครับแต่สำหรับแคะนะครับก็ใช้ตาไก่หรือจะร่อนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ของตาไก่น้ำหนักมันจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยเบ้าจะสวยนะครับจะตื้น ปากฟางแล้วก็ตื้นทำให้กินแป้งน้อยนะครับตัวนี้นะครับตาไก่ หรือจะเอาตาอื่นก็ได้นะครับมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ เราทำจากเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับแผ่นกระจายความร้อนแล้วก็เตาครับ ฮะ ก็มีเบ้าตาไก่นะครับ เป็นอันนี้เป็นคู่นะครับมีแบบ หนึ่งหัวเตาสองหัวเตาแล้วก็สามหัวเตา นะครับสี่หัวเตาหนึ่งหัวเตาเลือกได้นะครับคุณลูกค้าเลือกได้อันนี้เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวลองไฟอีกทีหนึ่งนะครับเรามีหัวปรับสายนะครับแล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี่สังเกตง่ายนะครับคุณลูกค้าวาล์วโยกประโยชน์วาล์วโยกเนี่ยสำคัญมากนะครับอย่างนี้ให้รู้ว่าปิดนะครับจะไม่สับสนเวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับถ้าสมมุติว่าเรามาดูอ้าวตอนนี้ปิดอยู่นะครับก็ปลอดภัยแต่บางทีเรามาดูปุ๊บอ้าวเปิดอยู่เราก็อย่าเพิ่งเอาปืนยิงนะครับเดี๋ยวแก๊สมันจะรั่วตรงนี้แก๊สมันจะกระจายทั่วนะครับก็ประโยชน์ของวาล์วโยกจะดีอย่างนี้แล้วก็เป็นทองเหลืองด้วยเดินสายด้านหน้านะครับด้วย สายแก๊ส ทนแก๊สทนน้ำมันนะเกรด A เลยนะครับเดินด้านหน้านี่นะครับสวยงามไม่ต้องไปโยงข้างล่างให้เกะกะเลยนะครับส่วนมาดูโครงเตานะครับไอตัวเนี้ยโครงเตาเนี่ยเราจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับที่ว่าดูยี่ห้ออื่นทำไมมันถูกกว่าของตลาดไทยแก๊สทำไมแพงนี่นะครับด้านล่างนะครับเราทำสแตนเลสหนานะครับสังเกตนะครับเราจะมี โครงสแตนเลสอีกอันหนึ่งนะครับประกบด้านล่างนะครับตลอดแนวตรงนี้นะกันอะไรครับกันความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วนะครับมันจะยุบน่าจะยุบลงมายิ่งเป็นสแตนเลสเกรดนิ่มๆนะครับยิ่งยุบง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีคานนี่คานเหล็ก คานเหล็กประกบอีกทีหนึ่งเพื่อจะยึดเตาเนี่ยแหละครับตัวนี้สำคัญนะครับเราจะมีทุกรุ่นเลยนะครับสองหัวเตาสามหัวเตาเราจะมีคานสแตนเลสตัวนี้คอยรับน้ำหนัก การเผาไหม้ของเตาถ้าไม่มีนะครับอพอเราใช้นานๆนะครับพอเปิดไฟ ยิ่งสแตนเลสบางๆนี่ครับมันจะแอนตรงกลางเลยนะครับเราก็ทำป้องกันเอาไว้เพราะสแตนเลสแล้วหนาด้วยพอหนาแล้วเราก็ลักษณะที่ว่า มี แกนกลางเพื่อให้คุณลูกค้า ได้ใช้ได้ทนได้นานนะครับนี่แหละครับจุดเด่นของเตาแก๊สที่ของผมร้านตลาดไทยแก๊สได้สั่งทำขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับมาดูไฟว่าไฟของเรานี่จะสวยขนาดไหนนะครับไฟสวยนี่หมายความว่าออกมาก็เขียวๆนี่ครับ เขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ เขียวๆอย่างนี้นะครับก็เวลาลงแผ่นกระจายความร้อนนะครับถ้าลงแผ่นกระจายความร้อนอันนี้นี่นี่ปรับอากาศนะครับถ้าเอาเข้าไปลึกๆเนี่ยมันก็จะเป็นเปลวแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องออกมานิดนึงให้ออกให้อากาศเข้านะครับไฟก็จะเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาลงแผ่นกระจายความร้อนนะคุณลูกค้าครับ ก็แนะนำนะครับให้เปิดตรงกลางก่อนนะแล้วค่อยลงไป วางลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยปรับอากาศกันนะครับไม่งั้นนะครับเดี๋ยว วางแผ่นวางเบ้าปิดวางเบ้าแล้วก็เปิดปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยปืนยิงแก๊สเนี่ย ไม่ติดไงแก๊สสะสมอยู่ด้านล่างแล้วมันจะปุ๊บนะจะตกกระจายกันนี่ครับไฟจะสวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยไฟจะสวยอย่างนี้เลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับคุณลูกค้าสนใจ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรามี บริการส่งให้ถึงที่เลยนะครับส่งทางขนส่งเอกชนนะครับก็ประมาณสั่งของประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็ ก็ส่งได้เลยนะครับก็ส่งได้นะครับโอนเงินปุ๊บนะครับส่งสลิปมาเป็นหลักฐานทางกฎหมายกันนะครับแล้วเราก็จะส่งให้คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ส่งเราส่งตามที่เรา เราได้ทำคลิปไว้นี่เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะผิดรุ่นผิดแบบนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับช่องทางติดต่อทาง YouTube ทาง Facebook ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงเตาขนมครก แต่นี้ทำหอยครกก็ได้นะครับทำขนมไข่ขนมครกขนมครกสิงคโปร์หอยครกหรือบ้าบิ่นครกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ